วิดีโอหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าวันวันนี้วันนี้จะมามาจากกลุ่มไหนนะครับวันนี้ครับ
กลุ่มอาสาสมัครการท่องเที่ยวค่ะ
อ๋อครับจากจังหวัดไหนครับ
กับสุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์นะครับ
ค่ะ
เอ่อก็คือวัน หน้าที่หลักของเราคือทำอะไรกันบ้างครับ
ดูแลนักท่องเที่ยวค่ะประสานงานกับตำรวจแล้วก็ดูแลนักท่องเที่ยวทั่วไป
อ๋อ อ๋อครับ
ที่มาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ที่มา ใช่
หรือว่า
เวลามีงานต่างๆเราจะดูแลนักท่องเที่ยวประสานงาน
มี อ๋อครับมีสมาชิกกี่ท่านครับเนี่ยฮะ
ตอนนี้เท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบหกท่านค่ะ
โอ้โห
จะสาม
เกือบสามร้อยนะครับมีที่ตั้งมีที่ประสานงานไหมครับที่ตั้งของเรา
ใช่
สำนักงานการท่อง
มีไหมครับ
การท่องเที่ยวตรง
เที่ยวและกีฬาค่ะ
ตรงริมคลอง
อ๋อ
ตรงสนามกีฬา
ตรงริมคลองตรงสนามกีฬาเนาะ
สนามกีฬาสนามกีฬา
ค่ะ
อ๋อ
เรากำลังเข้ากับการท่องเที่ยวและก็กีฬา
อ๋อครับปกปกติแล้วจะมีท่านไหนนั่งนั่งอยู่ไหมครับ
เราจะทะเบียน
เอ่อท่านท่านเอ่อท่านผอ
ติดต่อกับผอเลยค่ะติดต่อท่องเที่ยวได้เลยใช่ค่ะ
อ๋อครับผมครับผม
ท่านรับเรื่องได้หมดค่ะ
อ๋อครับผม
ก็ไม่มีอะไรจะฝากนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นแมสของทททนะคะ
ครับ
ค่ะ
สีขาวเปิด
ขอสีดำ ไม่ไม่เดี๋ยวแจก ขอแจกแจกแจก
มีแมสครับวันนี้มามาแจกครับ
ขอบคุณค่ะแจกช่วยกัน
ช่วยเนาะ
ค่ะช่วยค่ะ
ครับ คนละอันนะครับอ่ะโชว์ผมหน่อยครับโชว์หน่อยครับ โชว์โชว์โชว์ทางนี้ครับเอ๊ะโอ้ต้องทางนี้เนาะ
ทางนี้สิคะ
นี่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 โอเค โอ้สวยมากครับสวยมากครับขอบคุณครับ <laughs>
เดี๋ยวจะแจก
สวยครับ
จะส่งกันกลับ
นี่ครับ นี่ครับวันนี้ก็แจกแมสนะครับแจกแมส โดยท่านผอหน่องนะครับผอธมนวันนะครับ แจกให้กับ อ่า VR ท่องเที่ยวนะครับหรือว่า volunteer นะครับอาสาสมัครนะครับ ครับ ครับ ก็ต้องขอถ่ายภาพร่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านท่านละหนึ่งนะคะ
ครับ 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 ครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้สวยมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเลย ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ก็ถ้ามีอะไร ก็
ขอขอเอาสามสมาชิก
ท่านท่าน ท่านถ้าท่านละหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรามีไม่เยอะ เพราะว่าเรา
สมาชิกไม่ได้มาที่
ไม่เป็นไรเอาเท่าที่มาดีกว่าเพราะว่าพอดีเราเรามีไม่เยอะก็เลยเอาเอาเฉพาะที่มาเยี่ยมเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่า
ครับ
บางทีเราค่ะสวัสดีค่ะ
รบกวนที่ผอกำลังประชุมนะคะ
นี่ค่ะ ค่ะได้ค่ะ มีอะไรก็ยินดีนะคะ ค่ะ ที่กรุงเทพค่ะ
อืม
ที่ททท
เนี่ยครับก็คือ
จะสั่งก็ได้นะคะเดี๋ยว
อาสาสมัครดูแลนักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเรียกว่า VR ท่องเที่ยวนะครับไม่ใช่ VR กู้ภัยนะครับ VR ท่องเที่ยวก็คือ volunteer volunteer ก็แปลว่า อาสาสมัครนะครับเนี่ยครับเอาอ่าครับอาสาสมัคร
อ่ะ
volunteer อาสาสมัครท่องเที่ยว
ประมาณห้าสิบ
จังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับเรียกว่าอาสาสมัครหมื่นปีนะครับ รวมอายุกันแล้วเป็นหมื่นปีนะครับ
บ่ถึง บ่ทันถึง
นะครับ
ที่สั่งให้นะคะ
ทั้งทั้งท่องเที่ยวทั้งกีฬาเนาะอ่าครับ สุดยอดเลยครับคนสุรินทร์
ตอนนี้ก็ก็ชมรมกีฬา
ค่ะ
อ๋อ
ตำรวจนคร สุรินทร์หนึ่งเก้าหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับ
งั้นก็ มีมีมีพี่มีเบอร์ที่พี่โทรมาตรงนี้แล้วก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยว
เพราะว่าพี่จะไปกาชาดตลอดค่ะน้อง
จะเชิญ เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องเลขา
ค่ะเดี๋ยวว่าจะหาวันนัดพี่ๆเนี่ยไปช่วยกันทำความคือจริงๆหนูอยากทำความสะอาดอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีเพราะคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่รับหน้าตาของบ้านเมืองเพราะเท่าที่ผ่านมาเห็นแล้วสกปรกมากจริงๆนะคะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยววันหาวันวันไหนว่างหรือว่าเดี๋ยวนัดทางผ่านทางพี่ไปเนาะเอามาทั้งเยอะๆกันเลยนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
แจ้งทางกลุ่ม
ค่ะ
ศรัทธามาก
ได้ค่ะแล้วก็ไปช่วยกันเราอาจจะมีอะไรช่วยนิดหน่อยอย่างเช่นมีข้าวเลี้ยงคนละข้าวราดแกงง่ายๆกันน่ะนะคะเราไปช่วยด้วยจิตอาสาทำให้บ้านเมืองสะอาดต้อนรับนักท่องเที่ยวก่อนที่จะงาช้างอะนะคะ
ค่ะ
เราคิดว่าอาจจะจุดสองจุดตรงนี้เราจะเป็นระดมระดมการช่วยจิตอาสาตรงช่วยเพื่อให้บ้านเมืองสะอาดนะคะ ค่ะ ก็จะจะได้เป็นหน้าเป็นตาก็ดีอันนี้ก็คือทุกท่านบอกว่าอาสาสมัครดูแลนักท่องเที่ยวสุรินทร์นะคะ
นะครับเชิญครับ
เราก็ต้อง
มามาพี่ป้อมมาใส่
เชิญครับ
พอ.